จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรแล้วก็มีเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี้ ครบสิบสองราศีนะเด่นๆก็จะมีเป็น อันนี้ Chariot หรือเปล่าอ่า Chariot นะเป็นกรกฎ Emperor เป็นเมษนะแล้วก็ Justice เป็นตุลนะก็ เด่นแค่เมษ กรกฎตุลนะแล้วก็ครบสิบสองราศีนะจากหน้าไพ่นะหนึ่งถ้วยนะจะมีข่าวดีนะ มีคนควบม้าส่งข่าวมาเลยนะ Chariot นะอาจจะมีข่าวดีจากแดนไกลก็ได้นะอาจจะมีเรื่องของการค้าขายติดต่อต่างประเทศนะการสื่อสารออนไลน์มีคนจากต่างแดนนะหรือต่างชาติติดต่อมานะมีข่าวดีนะได้ร่วมงานได้ร่วมลงทุนอะไรก็ได้นะ หรือเป็นเกี่ยวกับคนในเครื่องแบบด้วยก็ได้นะก็เรียกว่าจะมีข่าวดีนะ เป็นลักษณะของการเงินนะถ้าเป็นคิงเหรียญนะอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะถ้าเกิดทำเกี่ยวกับค้าขายส่งออกต่างประเทศนะก็จะ มีข่าวดีให้ มีความสุขได้นะสิบเหรียญนะการเงินก็เต็มที่เลยนะหนึ่งแสนถึงสิบล้านนะหรือ บางคนคือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะหรือรู้จักผูกพันกันมานานนั่นเองนะแต่ช่วงนี้อาจจะเอ่อมีการต้องคิดทบทวนอะไรหรือเปล่านะมี Hanged Man นะก็คือ พักเบรกอยู่ในช่วงที่ว่าทบทวนความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะ Knight of Swords นะ มีประเด็นหรือมีเรื่องที่ว่า มีอะไรที่เขาต้องตัดสินใจฉับไวนะแล้วก็เอ่ออาจจะมีปากเสียงหรือความ เกรี้ยวกราดอะไรไปนิดนึงนะตรงนี้ก็เลยทำให้มีการชะงักอยู่นะเพราะว่ามี Hanged Man นะแต่สุดท้าย Justice นะเขาก็จะ ตัดสินใจได้นะแล้วก็มาเป็นเจ็ดเหรียญก็คือยังลงทุนต่อนะใน สิ่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความสัมพันธ์นะเพราะว่ามันเป็น Justice นะ Justice ก็คือเลือกแล้วนะว่าใช่แล้วก็ให้ความยุติธรรมใช้ตาชั่งนะเพราะมันมาขยายด้วยเจ็ดเหรียญคือสรุปว่าไปต่อนะก็คือยังเดินหน้าไปต่อทั้งความสัมพันธ์กับ ความ พวกการงานการเงินนะการลงทุนอะไรก็ได้นะ Emperor นะนี่ก็ต่างชาติแน่นอนนะก็มีไพ่ต่างชาติสองอันนะเป็นการเดินทางแล้วก็คนนี้นะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะทั้ง Emperor กับ King เหรียญเลยนะเก้าเหรียญก็คือบางคนอาจจะเป็นโสดนะยังไม่ได้มี คู่นะเก้าเหรียญเป็นลักษณะของคนโสดที่อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ ทำแต่งานนะก็ขาดหนึ่งเหรียญนะ King เหรียญคนนี้นะก็อาจจะนะอาจจะมีคนที่เขาจะมามอบเหรียญนี้ให้เก้าเหรียญถ้าขาดหนึ่งเหรียญนะได้เหรียญจากคนนี้ก็จะกลายเป็นสิบเหรียญนะก็จะมีความสมบูรณ์เป็นครอบครัวเป็นความ รักความสัมพันธ์ได้เลยนะซึ่งคนนี้ก็จะเป็นนักธุรกิจ นะหรือเป็นคนต่างชาติได้นะเพราะมันขึ้นมาสองใบนะอันนี้ก็นกเก้าเหรียญขยายอยู่ใต้ Emperor ด้วยนะคนนี้อาจจะโสดอยู่นะ เคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกับคุณมาก่อน หรือว่าเคยสนิทนะผูกพันกันมาก่อนก็ได้นะ ก็ยังนั่งมองเหรียญนี้นะ คิงเหรียญก็อาจจะเอาเหรียญมาให้คุณนะ แล้วก็สุดท้ายก็สละโสดได้นะ เพราะว่าพอมาเติมหนึ่งเหรียญนะ มันจะกลายเป็นสิบเหรียญนั่นเองนะ ถึงได้บอกว่าเขามีการคิดห้อยหัวอยู่นะ อาจจะมีบางอย่างที่ติดขัดอยู่นะ ทำให้ต้องเป็น Hanged Man นะ แต่สุดท้ายก็ไปต่อนะ เอาต่อนะ ลงทุนในความสัมพันธ์นี้นะ ก็คือเขาก็จะมามอบเหรียญให้คุณเองนะ แล้วปลายทางก็มีเรื่องของการ action เดินทางนะ Knight of Wands เขาออกเดินทางนะ แต่คนนี้คืออาจจะเป็นคนขี้เบื่อแล้วไปเรื่อยๆนะ แต่ขี้เบื่อยังไงเขาก็จะชัดเจนนะ เพราะ Knight of Swords หมายถึงความชัดเจนหรือตัดสินใจฉับไวก็ได้นะ แล้วก็มี Justice อยู่แล้วนะ ก็คือใช้ตาชั่งแล้วนะ ก็คือยังไปต่อนะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้เขาเหมาะ เขามองแล้วว่ามันเหมาะที่จะลงทุนนะ การงานการเงินก็คือเหมาะจะลงทุนนะ เจ็ดเหรียญ ถ้าความสัมพันธ์ก็คืออีกยาวไกลนะที่ดูกันนะ เป็นลักษณะเป็นปีเลยนะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะ ถ้าเป็นเจ็ดเหรียญนะ แล้วเจ็ดกับเก้ามาลบกันเหลือสองเหรียญก็คือยังวนเวียนเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะ ยังไม่จบนะ เป็น infinity นะ แล้วก็ลงท้ายด้วยสองถ้วยนะ ก็คือเป็นลักษณะของคู่รักนั่นเองนะ ก็จะได้มีหนึ่งถ้วยด้วยนะ แล้วก็สิบเหรียญเป็นครอบครัวมีข่าวดีนะ อาจจะแค่มีการชะงักแล้วทบทวนบางอย่างนะ อาจจะติดสะดุดอะไรบางอย่างนะ แต่ว่าเมื่อเขาตัดสินใจได้นะ สุดท้ายก็มานะ ทั้งมีเหรียญให้แล้วก็อันนี้ก็เดินทางมานะ ก็ควบม้ามาเลยนะ ก็ปลายทางก็ได้สมหวังนะ เป็นคู่รักกันเลยนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้